สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม หลังจากที่เราเปิดร้านมาได้5 เดือนนะคะ เราก็ไปต่อไม่ไหว เนื่องจากโควิด เราก็ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์แล้วล็อกดาวน์อีกนะคะ เราจึงต้องปิดร้านลงตอนนี้เก็บของเสร็จแล้วนะคะ ก็ใจหายเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ทางของเราแบบนี้ นี่นะคะ นี่รถเรา นี่ชิโร่ครับ ชิโร่ช่วยแม่เก็บของครับ ชิโร่ช่วยมาม่าเก็บของ นะคะ เก็บหมดแล้ว ร้านก็ใหญ่นะคะ สวยดีแต่ว่าก็อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ใจกลางเมือง แต่เราไปต่อไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าล็อกดาวน์นะคะ ทั้งมีทั้งค่าเช่าและค่าใช้จ่าย ที่ไปไม่ไหวอะ ร้านใหญ่นะ นี่ ป๊าป๊ากำลังทิ้งถังขยะ โอ้นะคะ ร้านใหญ่ที่กว้างนะคะ มีเนื้อที่เยอะ แต่ว่า มัน ไม่สิ้นหนทางนะคะ ต้องสู้ๆต่อไป ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม หลังจากที่เราเปิดร้านมาได้ 5 เดือนนะคะ เราก็ไปต่อไม่ไหว เนื่องจากโควิด เราก็ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์แล้วล็อกดาวน์อีกนะคะ เราจึงต้องปิดร้านลงตอนนี้เก็บของเสร็จแล้วนะคะ ก็ใจหายเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ทางของเราแบบนี้ นี่นะคะ นี่รถเรา นี่ชิโร่ครับ ชิโร่ช่วยแม่เก็บของครับ ชิโร่ช่วยมาม่าเก็บของ นะคะ เก็บแล้วเก็บหมดแล้ว ร้านก็ใหญ่นะคะ สวยดีแต่ว่าก็อยู่ในเมืองนะคะ อยู่ใจกลางเมือง แต่เราไปต่อไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าล็อกดาวน์นะคะ ทั้งมีทั้งค่าเช่าและค่าใช้จ่าย ที่ไปไม่ไหวอะ ร้านใหญ่นะ นี่ ป๊าป๊ากำลังทิ้งถังขยะ โอ้นะคะ ร้านใหญ่ที่กว้างนะคะ มีเนื้อที่เยอะ แต่ว่า มัน ไม่สิ้นหนทางนะคะ ต้องสู้ๆต่อไป ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนอะไรครับชิโร่ครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ คุณทักก่อนสวัสดีครับก่อน อ๋อยอ๋อยเอาอีกข้างอ๋อยไม่ไหวอ๋อย นั่นชิโร่นะคะชิโร่ ตอนนี้เราอยู่ในเมืองนะคะ เป็นวันอาทิตย์ เราก็มาเก็บของแล้วก็ไม่มีใครรบกวนเรานะคะ คือจอดรถปกติคนจะพลุกพล่านนะคะ ไม่มีที่จอดรถแล้วก็ จะโดนปรับนะคะ เราก็เลยมาเก็บของวันอาทิตย์ สะดวกดี เนื้อที่ก็กว้างนะคะ ทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ว่าถ้าล็อกดาวน์เราจะทำอะไรได้ล่ะคะก็ไม่มีใครมา คนก็กลัวโควิด เพราะว่าที่นี่เกิน resident 100นะคะ เกิน100ไป116หรือร้อยเท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าเกิน100ก็จะปิดลงอีกนะคะ สินค้าเราก็มีหลากหลาย แต่ว่า ถ้าปิดล็อกดาวน์แล้วก็ จะขายให้ใครล่ะคะ ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดให้เขาแล้วนะคะ กวาดถูให้เรียบร้อยก่อนเราจะไป